นับภาษาเธอสิ one two three พูดภาษากะเหรี่ยงสิ one two three
One two three
ไม่ใช่นั่นมันพูดมันนั่นมันภาษาอังกฤษจะภาษากะเหรี่ยงอ่ะพูดว่ายังไงคะหนึ่ง
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวไม่รู้เหรอ ยังไม่เคยเรียนเหรออ่าต้องต้องนั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Vichitra Koop พงศกรพาคุณมากลับมาที่หมู่บ้านทูจิหลอกคีนะคะ เราเรียกว่า ที เจ แอล เค
ทีเจ
T ไหนพูด T T
ท
T
ี
J
เจ
L
แอล
K
เค
ทีจื้อหลอกคี
ทีเจ
ค่ะ วันนี้เราจะมาปั่นน้ำเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อหญ้าปักกิ่งนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหนวดเทวดาค่ะ เชื่อหรือเปล่าคะ เราเพิ่งมาเจอเจอมันอยู่ที่บนนี้ค่ะบนบนภูภูเขาเนี่ยค่ะ เยอะมากเลย แต่ว่ามันมีสองชนิดอีกชนิดหนึ่งแหลมๆยาวๆ อันนี้ชนิดแบบใหญ่กลมนะคะ เป็นต้นไม้ที่มี
ไม่ต้อง
ที่ที่เอ่อที่อะไรนะคะ ที่มีประโยชน์มากสำหรับเอ่อท่านที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ หรือว่าท่านที่ต้องการเอ่อคลอโรฟิลนะคะ จะดีมากเลยค่ะ นี่เราเริ่มต้นด้วยการ
ฮะ
เอาพูด
เฟียว
แปลสิ แปลให้แม่ด้วยสิ น้ำภาษากะเหรี่ยงว่าไง water
ไม่ใช่
ไม่ทราบ
ภาษา
ฮะ
ภาษากะเหรี่ยงใช่ไหม
เออภาษาเธออะน้ำว่าอะไรหนึ่งแม่ผสมน้ำเดี๋ยวมือเธอไม่สะอาด
ทีค่ะ
นะ tea ใช่ใช่ tea tea หนึ่งเราใส่ tea ลงไปสองเราใส่ใบอะไรนะคะ
ไป
หญ้าปักกิ่งหญ้าปักกิ่งหรือว่าหนวดเทวดา
เทวดา
แล้วยังไงนะคะ เราดูสิคะ จะเกิดอะไรขึ้นลูกลูก what happened
เฮ้ย
อะไรโอ้โหน้ำหก น้ำหกเปิดปิดไม่แน่น โอเค one two three
วาตรที่
เอานับ เดี๋ยว โอเคนะคะ เราจะกดปุ่มอะค่ะแน่เห็นไหมสิดูสิ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย what happened ไหนมาดูสิคะน้องมาดูหน่อย มาบอกหน่อยสิว่านั่นคืออะไร น้ำปั่นไงอ่าใช้เครื่องปั่น ใช้มือใช้มือเครื่องปั่นนะคะ เครื่องนี้ดีมีประโยชน์มาก
เดี๋ยว
ที่ว่าแม่ครูจะติดตัวพกพกติดตัวมานะคะ แล้วก็จะมาปั่นให้ วันนี้จะมาปั่นให้พระอาจารย์ดื่มดู ไม่ทราบว่าพระอาจารย์จะ go along with us หรือเปล่าหรือว่าสามเณรหรือว่าเด็กๆอยากดื่มเองเหรอคะ มันไม่มีรสอะไรหรอก มันไม่หวานไม่อะไรทั้งสิ้นเลย แต่มันสดชื่น อุ้ยตาย แบตเตอรี่หมด โอ้โอ้มันรสสดชื่นมากเลยอ่ะ โอ้โหลืมไปเนาะจะต้องกรอง จะต้องมีเครื่องกรอง <laughs> ต้องมีเครื่องกรองไม่ได้เอามา แม่โย เราเจอนี่หญ้าเทวดาหญ้าปักกิ่งหญ้าปักกิ่ง ลองปั่นดู แล้วก็ขาดเครื่องกรอง <laughs> ลืมเอาลืมเอาตะข่ายมากรอง What can we do? อืม โอเค ตอนนี้เราก็จะต้องค่อยๆเทออกมา เอ๊ะเมื่อกี้แก้วอยู่ไหน อ่าต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆเทอ่ะ ไม่งั้นมัน แต่บางคนเขาอยากดื่มทั้งใบก็ได้เนาะ แต่มันไม่ได้ มันติดคอ อุ้ย ปิดแล้วยัง sorry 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 โอเคนะคะ เราได้นี่แหละค่ะ น้ำอ่าหญ้าปั่นหญ้าปักกิ่ง หรือว่าหนวดเทวดานะคะ วันนี้เรามาถึง original เลยจริง ๆ เลย หนวดเทวดา โอเค เดี๋ยวได้ดื่มกันนะคะ สวัสดีค่ะ